นางเอกตัวท็อปซุ่มบินรักษาแผลในใจที่บ้านเกิดหลังมรสุมดราม่าถล่มชีวิตวาร์ปกลับบ้านเกิดรักษาแผลใจ ต้องบอกเลยว่าหลายเดือนที่ผ่านมานางเอกซุปตาใหม่ดาวิกาโฮเน่โดนกระแสดราม่าโจมตีสารพัดจนเจ้าตัวต้องออกมาประกาศชัดเจนว่าใหม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ใหม่ทำและให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใหม่อยากบอกคนที่รักใหม่และคนที่กำลังเฝ้าดูอยู่โดยไม่ได้อคติว่าใหม่ไม่เคยคิดร้ายกับใครและไม่เคยโกหกค่ะ ที่สำคัญไม่เคยติดค้างอะไรใครทั้งนั้นใหม่ขอปกป้องตัวเองบ้างนะคะ ชีวิตต้องเดินต่อค่ะ ใหม่เลือกที่จะทำงานที่ใหม่รักและอยู่กับคนที่ใหม่รักและรักใหม่ ล่าสุดใหม่ดาวิกาก็ได้หาคิวว่างพาคุณแม่บินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนที่บ้านเกิดคุณพ่อประเทศเบลเยียมในช่วงหยุดยาวสงกรานต์ พร้อมบอกเล่าความในใจผ่านไอจีส่วนตัวว่ากลับมาจุดเริ่มต้นมาหาตัวตน และมาหาความสุขของชีวิตตัวเองมารักษาแผลใจที่มาสะสมมานาน ฮีลใจตัวเองดาวินักท่องเที่ยวท่ามกลางแฟนๆเข้ามาอวยพรและให้กำลังใจอย่างล้นหลาม